พลพรรคนักปรุง plus
วันนี้เนี่ยในครัวของพลพรรคนักปรุงรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ เพราะเรามีคนที่อยู่ในวงการข้าวไทยมานานมากครับ นานแค่ไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ตอนนี้พลอยู่กับคุณวัชรพลบุญหลายกรรมการผู้จัดการบริษัทเมดิฟู้ดประเทศไทยจำกัด สวัสดีครับคุณเบนครับ
สวัสดีครับคุณพลครับ
เมื่อกี้พลเกริ่นไปแล้วว่านานมาก นานขนาดไหนครับ
ก็ความจริงก็นานตั้งแต่รุ่นครอบครัวที่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับ <coughs> แล้วเราก็พัฒนาธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องข้าวเนี่ยมาหลายสิบปี
ครับผม ครับ ครับผม
แต่จุดเด่นเนี่ยคือช่วงสิบปีหลังที่ผ่านมาเนี่ยเราทำเรื่องข้าวปลอดสาร
ครับ ครับ
ข้าวที่ให้คุณค่าที่มากขึ้น เพื่อที่จะสะท้อนอัตลักษณ์ของความที่เป็นศาสตร์และศิลป์
ครับ
ผสมผสานกัน
ครับ
นะครับ ซึ่งคนไทยเนี่ยเรามีเรื่องที่เป็นประโยชน์มากเกี่ยวกับเรื่องข้าว
ครับ
นะครับ แต่ถ้าหากเราเอาวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยด้วยเนี่ยมันจะช่วยให้ข้าวของเราเนี่ยมีคุณค่า
อืม
มากกว่าแค่ข้าวธรรมดา
เห็นว่าทุกอย่างเนี่ยมีความหมายมี meaning ดีๆหมดเลย อย่างชื่อบริษัท Medifood ก็สื่อถึงการที่ว่าข้าวไม่ได้ไม่ได้เป็นแค่แบบอาหารอย่างเดียวละ
คอนเซปต์นี้สะท้อนตั้งแต่ต้นเลยครับช่วงที่เราก่อตั้งบริษัทต่อยอดมาจากบริษัทแม่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับผม
เราอยากจะเห็นอาหารของไทยที่มีชื่อเสียงเนี่ยเป็นอาหารที่เป็นยา
ครับ ครับ
เราก็ตั้งบริษัทที่ชื่อ Medifood Food is Medicine
อืม
ถ้าหากเราไม่ทานข้าวหรือทานอาหารให้เป็นยา วันหนึ่งเราอาจจะต้องทานยาเป็นอาหาร ทีนี้ตัว Medifood เนี่ยเราก็ได้สร้างแบรนด์ที่
ฮักปัน
ฮักปัน
อ่า ชื่อน่ารักมากเลยครับ
เป็น
ฮักปันนี่
ครับ
ฮักก็คือความความรัก
ฮักกันปันกันนะครับ
อ่าครับ
แต่เสน่ห์ของคำว่าฮักปันเนี่ยมันมาจากเรื่องตั้งแต่ข้าวแห่งศรัทธา เพราะเราทำเรื่องข้าว
ครับผม ครับ
ข้าวแห่งศรัทธา นาแห่งความรัก
อืม
สองมือปลูกปัก ผู้บริหารทุกคนไปปลูกนะฮะ
ครับ
ฮักกันปันกัน
อ๋อลงลงลงมือลงไปปลูกกันเองเลย
เราลงมือเรามีฟาร์มของเรา เราลงไปปลูกนะครับ
อ่าครับ ครับ
อะไรที่เราทำด้วยความรักแรงบันดาลใจ เราก็เชื่อว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุด พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับสังคมได้ แล้วเอาแบรนด์ที่สำคัญของไทย ชื่อไทยๆ แบบฮักปันเนี่ยแหละครับ แล้วก็มาทำเรื่องข้าวที่เป็นอัตลักษณ์ของประเทศ แต่เราเดี๋ยวจะเติมเต็มเรื่องวิทยาศาสตร์
ครับ
มาเอาความเรื่องเป็นศาสตร์และศิลป์และวิญญาณเติมเข้าไปให้ได้ฮักปัน
อืม
สมกับความตั้งใจที่เราสร้างนะครับ
เรียกว่าเป็นโชคดีของคนไทย เพราะว่านอกจากทานอิ่มท้องแล้วได้คุณประโยชน์ดีๆด้วยนะครับ อย่างตัวนี้พลเคยใช้แล้วนะครับคือการเติมวิตามินเข้าไปเนี่ย
ครับ
ก็คือว่าแทนที่เราจะต้องไปทาน supplement อาหารเสริม เราทานข้าวเราได้วิตามินไปด้วยเลย
ครับ ครับ แนวคอนเซ็ปต์เรื่อง less and more
ครับ ครับ
เราเชื่อว่าอาหารทุกอย่างเนี่ยไม่ใช่จะมีทุกสิ่งที่เราต้องการทั้งหมด
ครับผม
ดังนั้นการใช้โภชนาการเข้าไปจับ เราจะสามารถทำให้อาหารเนี่ยมีทั้งคุณประโยชน์และมีทั้งความอร่อย
ครับ อือฮึ
อันนี้คอนเซปต์ more นะครับ
ครับ
คือต้องเติมเต็มบางอย่างเพราะว่าข้าวดี
ครับ
แต่ ไม่ใช่แค่ข้าว ทุกอย่างก็ไม่มีทุกอย่างครบหมดนะครับ
ครับ
เราอาจจะต้องมาใช้ความรู้เชิงโภชนาการเข้าไปช่วย
อ่าครับผม
นะครับ แต่คอนเซปต์เรื่อง more แล้วมันยังมีคอนเซปต์เรื่อง less อีกด้วย
ครับ
ที่คุณพลจะต้องได้โชว์ฝีมือเอาศิลปะเข้าไปจับใช่ไหมฮะเรื่อง pesticide
ครับผม ครับผมครับ
ครับ
แล้ววันนี้เนี่ยก็มีเอ่อเรียกว่าขนาดที่ใหญ่เพิ่มมากขึ้นสี่กิโลนะครับพลขอเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยละกัน
ครับ ครับ
มีทั้งข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมไรซ์เบอร์รี่นะครับ แล้วก็ข้าวหอมมันปู
รุ่นนี้เขาเรียกว่าเป็นรุ่นข้าวปลอดสาร
ครับ
ซึ่งคำว่าปลอดสารนี่หลายคนก็จะเห็นอยู่ในท้องตลาดทั่วไป
ครับผม
แต่หลายๆคนจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ มันปลอดสารจริงไหม มันโอเคไหมเขาก็ตรวจกันปีละครั้ง
ครับผม
เมดิฟู้ดเปลี่ยนใหม่ เอาข้อจำกัดนั้นเนี่ยมาทำให้กระจ่างชัดเลย สินค้าแต่ละล็อต
ครับ
ทุกล็อต
ครับ
ตรวจทั้งหมด
อือหือ
วิธีการตรวจเราก็ใช้เทคโนโลยีเอา คิว อาร์ Code ตรงนี้เราสแกนครับ เมื่อสแกนเสร็จปุ๊บ มันจะบอกเราเลยว่า
จะมีอะไรขึ้นมาครับ
สินค้าล็อตนี้มีผลตรวจ pesticide
อื
โดยละเอียดให้หมดเป็น
ม
reference เนี่ยจะชอบ
เดี๋ยวพลขอลองเลยได้ไหมครับ
ครับ
โอ้
มาแล้ว
ลิงก์เข้าไปแล้วนะครับ
ครับ แล้วก็คุณพลนะครับก็จะขึ้นมา
ครับ อ่า
ก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับตัว Product และที่สำคัญก็คือตัวนะครับ
มีนี่ครับล็อต
นี่ครับโอเคแล้วคุณพลติ๊กเข้าไปตรงนี้เลยครับ
ไอดี อ่า เติบ
ครับ จะมีผลตรวจ
โอ้โห
ละเอียดมากหมดเลย ทุกอย่างนะครับ เพื่อทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันละเอียดนะครับ ครบถ้วน แล้วก็สะท้อนออกถึงความใส่ใจในอัตลักษณ์ของฮักปันนะครับ
สี่ห้าหน้าครับ
ยาปราบศัตรูพืชเนี่ยมันมีหลายลักษณะ เราตรวจหมดเลยเป็นชุดใหญ่หมดเลย
ครับ ครับ
แล้วก็เอามาแปะในนี้ไม่ได้ เพราะว่ามันเยอะเกินไป
ครับ
ก็เลยใช้วิธีเอา คิวอาร์ Code มาช่วยให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้าถึงได้ง่าย
อืม ครับ
นี่คือจุดเด่นที่สำคัญที่ฮักปันสะท้อนออกถึงผลิตภัณฑ์ที่ใส่ใจ
ฟังอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าการปรุงอาหารเนี่ยครับ
มากกว่าเพื่อนทั่วไป
นอกจากที่จะต้องทำให้อร่อยอย่างเดียวแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีตัวช่วยทำให้เรารู้สึกว่าปลอดภัยได้คุณค่าได้ประโยชน์ ถ้าอย่างนั้นนะครับ วันนี้พลขออนุญาตเอาฮักปันข้าวหอมไรซ์เบอร์รี่ตัวนี้นะครับ คุณเบนครับมาปรุงเป็นเมนูข้าวง่ายๆ
ครับ
มีกลิ่นอายแบบฝรั่ง สองนาทีเสร็จครับตัวเนี้ย อาหารจานหนึ่งก็จะมีเรื่องของทั้งศิลปะและศาสตร์อยู่ในนั้นด้วยนะครับ ไอเดียของเมนูจานนี้คนไทยเราทานข้าวเป็นอาหารหลักใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะผสานรสชาติร่วมสมัยที่เขากำลังนิยมอยู่เข้าไปได้ง่ายๆเหมือนอาหารจานนี้นะครับ และแน่นอนครับในเรื่องของศาสตร์เนี่ยครับขาดไม่ได้เช่นเดียวกันครับ ศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังภายใต้อาหารจานนี้ครับคุณเบนครับ
ก็ชอบแนวคิดของคุณพลมากเลยนะครับที่เอาเรื่องทรัฟเฟิลมาผสมผสานกับความเป็นไทย
ครับ ครับ
มันเหมือนแนวคอนเซปต์ East Meet West ตะวันตกกับตะวันออกผสมผสาน
ครับผม ครับผมครับ
แล้วก็เลือกทำอาหารแบบง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำได้นะครับ
ครับผม
เอาไปประยุกต์ใช้ในอนาคต
ครับ
สิ่งที่คุณพลได้ใช้ไปผมชอบประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลย เกี่ยวกับเรื่องสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องข้าวของเราด้วยเนี่ยนะครับคือสาร
ครับ
anti aging
ครับผม
นะฮะ antioxidant ในตัวทรัฟเฟิลของเขานี่ไม่ใช่แค่ความอร่อยใช่ไหมฮะทรัฟเฟิลนี่มีสาร anti aging มีดีเหมือนกัน
อ๋อมีดีเหมือนกันอ่าครับ
งั้นคุณพลก็เอาสองเรื่องนี้มาผสมผสานกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ของเรา
ครับ
ซึ่งเป็น authentic ของคนไทย ให้สารต้านอนุมูลอิสระที่สูง
ครับ
แล้วก็อร่อยได้คุณค่าในคอนเซปต์ที่เรียกว่าเรียบง่าย ผสมผสานระหว่างตะวันตกกับตะวันออก
ครับ
แล้วผมคิดว่ามันน่าจะประยุกต์ใช้กับตัวอื่นได้ด้วยใช่ไหมครับ
ฮะ
บางทีเราอาจจะใช้ปลาจิ๋วเพิ่มแคลเซียม
ได้ครับ ได้หมดเลย
นะครับ
เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบทานเนื้อแดงอ่าเปลี่ยนมาเป็นซีฟู้ดก็ได้แต่ใช้ที่รสอ่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะทำแบบเมนูแบบของพลบ้างอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ข้าวฮักปันตอนนี้ช่องทางจัดจำหน่ายเป็นยังไงบ้างครับ
เราก็มีทั้งช่องทางออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์ออฟไลน์ทั่วไปก็ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำนะครับ
อ่าครับ ครับ ครับอ่าแต่สำหรับคนที่ขี้เกียจออกไปเอ่อเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
สะดวกมากครับช่วงนี้การซื้อขายผ่านออนไลน์เนี่ยก็คือทาง
ครับ ครับ
ไลน์ แอดนะครับของเราขององค์กรเราก็มีทาง
ครับ
Facebook นะครับ Shopee Lazada มีสินค้าหลายตัวแล้วสะดวกด้วยครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเบนมากที่นำเรื่องราวแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆเข้ามาสู่ครัวพลพรรคนักปรุงขอบคุณมากครับคุณเบนครับ
ขอบคุณครับทานอาหารให้เป็นยากันครับ
ครับ